สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเวลห้ารูนะคะ กว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะคะ ล้อเดิมๆนะคะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางโอตานินะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปีสิบเก้าค่ะ ดอกยางหนาพอใช้นะคะ ชุดนี้นะคะ อ่า นี้มีกินนิดหน่อยนะคะค่ะ พอใช้งานนะคะนี่ค่ะ แต่ยางสดอยู่นะคะ ปีสิบเก้านะคะ โอตานินะคะ ค่ะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ดอกยางหนาพอใช้นะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
โทรศัพท์ค่ะ
ขอบสิบแปด ห้ารูนะคะ ล้อเวลเดิมๆไม่ซ่อมไม่ดูนะคะ มาพร้อมยางโอตานิ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปีสิบเก้านะคะ ดอกหนาพอใช้นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณเด้อค่ะคุณเด้อ ไอ้น้องคำ ข้างทางโรงเรียนน่ะ
เดิมๆนะคะ
ก็อยากเรียน
เดิมๆไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ